มาคลิปนี้ป .สี่ เรื่อง การเขียนโปรแกรมและการหาข้อผิดพลาดครั้งที่ห้า วันนี้เราจะต้องเพิ่มและลบฉากหลังให้กับเวที สอง เราจะต้องเขียนสคริปต์สลับ สลับฉากให้กับเวที จำได้เนาะว่าเวทีอยู่ตรงไหน ทบทวนอันเก่า สถานการณ์ให้ตัวละครส่งเสียง และมีคำพูดขึ้นว่า hello ที่เราใช้ครั้งที่แล้วก็จะมี when ธงเขียวคลิก อันนี้เราต้องใช้อยู่แล้ว เพราะว่าเรากดธงเขียวเพื่อให้โปรแกรมเริ่มทำงาน start sound เหมียว แปลว่าให้เริ่ม ส่งเสียงคำว่าเหมียว และอันสุดท้าย say hello for two seconds คือให้แสดงคำพูดคำว่า hello สองวินาที การวางแผนออกแบบเขียนสคริปต์ของ ครั้งที่แล้วคือเราจะต้องเปลี่ยน ฉากหลังเวที เขียนสคริปต์ให้ตัวแมวเพื่อให้แมวพูด hello ครั้งที่แล้วเราเลือกฉากเป็น blue sky ที่เป็นพุ่มหญ้าสีเขียว แล้วก็มีท้องฟ้าเนาะ สองเราก็เขียนสคริปต์ให้กับแมวเพื่อให้ตัวละครส่งเสียงร้องและพูดว่า hello มันแยกกันนะ ที่ส่งเสียงร้องอ่ะหนึ่งอัน แล้วก็แสดงคำว่า hello อีกหนึ่งอัน นี่ส่งเสียงร้องคืออยู่ในกลุ่มบล็อก sound แล้วก็เลือก start sound เหมียว ที่เป็นคำพูดแสดงขึ้นมาก็คืออยู่ในกลุ่มบล็อก look แล้วเราก็เลือก say hello for two seconds พอมาวางเรียงต่อกันแล้ว มันก็จะเป็นแมว ร้องแล้วก็พูดคำว่า hello ครั้งที่แล้วเราทำไปแล้วเนาะแล้วก็วิธีเซฟ มาครั้งนี้เป็นเรื่องใหม่ ใบงานที่ห้าสลับฉากเวที หนึ่ง เขาให้เพิ่มฉากเวทีชื่อ underwater one underwater ก็คือ ใต้น้ำ เปิดโปรแกรมขึ้นมา ไปเลือกฉากก่อน เลือกฉากต้องไปตรง backdrop เลือก choose a backdrop เขาก็ให้เลือก underwater หนึ่ง under มีหนึ่งกับสอง อ่ะเลือกหนึ่งมาก่อนหนึ่งอัน แล้วเขาให้ทำอะไรต่อ สองให้เพิ่มฉาก underwater สองอ่ะไปเพิ่มอีกหนึ่งอัน เพิ่ม มีสองอันละ เสร็จแล้ว ต่อมาเขาให้คลิกที่ stage จะปรากฏหน้าต่างของเวทีดังรูป คลิกที่ stage เราคลิกอยู่แล้วเนาะ stage นี่ stage คือตรงนี้ มี backdrop สาม หมายความว่ามี backdrop ทั้งหมดสามอัน ต่อมาเขาให้ไปคลิกที่แท็บ backdrop จะปรากฏหน้าต่างดังนี้ไปคลิกที่ backdrop อยู่ตรงนี้ อยู่ซ้ายบน นี่ปุ่ม backdrop อ่าเราก็จะเจอ backdrop ทั้งหมดสามอัน หนึ่ง สอง สาม อันแรกของมันคือ backdrop เปล่าๆ ต่อมาเขาให้คลิกที่ backdrop หนึ่ง แล้วกดที่รูปถังขยะบริเวณมุมขวาบนของตัว backdrop อันที่หนึ่ง เพื่อลบฉากหลังดังรูป ลบฉากหลัง คลิกอันที่หนึ่งแล้วลบออก คือเราลบอันเดิมของมันอันแรกไม่เอา เราเอาแค่อันที่เราเลือกขึ้นมาใหม่ เราก็จะเห็นฉากหลังจะเหลือสองฉากก็คือ underwater หนึ่ง และ underwater สอง ต่อมา โอ้โห วันนี้หลายขั้นตอน ให้กลับมาที่แท็บโค้ด กลับมาที่แท็บโค้ด อ่ะ อันนี้เป็นยังใส่สคริปต์ให้ backdrop อยู่นะ เรายังอยู่ที่ backdrop เรายังไม่ได้เลือกที่ตัวละครนะ นี่ เห็นไหม เราต้องเลือกที่ backdrop ตรง stage ต้องเป็นสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินอยู่ กลับมาที่โค้ดแล้ว แล้วคลิกกลุ่มบล็อก Event ไปเลือก Event ทำอะไรอีก วางบล็อก Event อ่ะบางวางบล็อก when stage click when stage click คืออันนี้ when ธงเขียว click when space key press อันนี้คือหมายถึงว่าเมื่อกดปุ่มอ่าเราเลือกปุ่มได้ เมื่อกดปุ่มนี้ให้ทำอะไร อ่า นี่อันที่สาม when stage click ออกมา when stage click ออกมาแล้ว เอามาวางแล้ว แล้วไปที่กลุ่มบล็อก look look นี่ look อันนี้ แล้วให้เลือก next backdrop next backdrop next backdrop นี่ next backdrop อ่ะ ดูให้ดี ถ้าสมมุติว่าพวกเราไม่ได้เลือกตัว stage จะเป็นยังไงอ่ะตัวเรามาคลิกอยู่ที่ตัวแมวเนี่ย มันจะเป็นคำว่า next backdrop อ่า นี่มันจะมี next backdrop แล้วมันจะมี next costume อ่ะทีนี้มีสองอัน ก็คือ next backdrop เนี่ย มันเอาไว้เปลี่ยนฉากหลัง ตัวนี้เอาไว้เปลี่ยนฉากหลัง แต่พอเรามาคลิกตัวละครด้วยเนี่ย มันจะมีเพิ่มมาอีกอันคือ next costume คือเอาไว้เปลี่ยนตัวละคร รูปร่างหน้าตาตัวละคร เปลี่ยนทำไมทำไมต้องเปลี่ยนตัวละคร นี่เพราะว่าครูคลิกที่ตัวละครนะ แล้วครูมาดูที่ costume นะ เห็นไหมมันมีสองท่า เราอาจจะเปลี่ยนแมวให้เป็นแบบทำท่าวิ่งอย่างเงี้ยเห็นมันเหมือนเหมือนมันวิ่งไหมโอเค อันนี้อธิบายไว้จะได้เข้าใจเนาะต่อมาเขาให้ทำอะไรอีก ให้มาวางต่อกันวางสองอันต่อกัน ต่อมาเมื่อคลิกเวทีบนหน้าจอแสดงผลลัพธ์ที่ได้คือ เมื่อคลิกธงเขียวแล้วจะเป็นยังไง ไม่เกิดอะไรขึ้น อันนี้ครูคลิกแล้วไม่เกิดอะไร ไม่มีอะไรเลย ก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง ภาพก็พื้นหลังก็ยังเป็นเหมือนเดิม ไม่เห็นมีอะไร ต่อไป ทดลองเปลี่ยนบล็อกคำสั่งจาก when stage click เป็น when ธงเขียวคลิก โดยเขียนสคริปต์ดังนี้ก็คือเอา when ธงเขียวมาใส่แทน when stage click นี้ลบไป เราธงเขียวใส่ แล้วไปกด เปลี่ยนไหม เปลี่ยนแล้ว พอกดทีนึงมันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกอันหนึ่ง เปลี่ยน นี่เปลี่ยน ต่อมา ถ้าเมื่อคลิกที่เวที มันก็จะไม่เปลี่ยน แต่ถ้าคลิกที่ธงเขียวมันก็จะเปลี่ยน คือทำไมเมื่อกี้ทำไมครูคลิกธงเขียวแล้วมันไม่เปลี่ยน เพราะว่ามันบอกว่า when stage click ไง when stage click หมายถึงคลิกที่เวทีมันจะเปลี่ยน คลิกที่ธงเขียวไม่เกี่ยว ต้องคลิกที่เวที ข้อต่อไป พิจารณาสคริปต์ที่ใช้บล็อกคำสั่ง switch backdrop to ซึ่งอยู่ในกลุ่มบล็อก loop บล็อกคำสั่ง wait wait คือรอ และ forever คือไม่สิ้นสุด ซึ่งอยู่ในกลุ่มบล็อกคำสั่ง control แล้วบันทึกผลลัพธ์ที่ได้ลงในตาราง อันนี้เขาบอกว่า switch เนาะ switch ก่อน switch ทุกอัน when ธงเขียวคลิกปุ๊บ ให้ switch backdrop to underwater หนึ่ง แล้วก็ switch backdrop to underwater สอง ลองสิ when ธงเขียว Switch backdrop อ่ะอันที่หนึ่งก่อน แล้วก็ switch backdrop แล้วก็เป็นอันที่สองอ่ะถูกต้อง กดแล้วเป็นยังไง ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เพราะว่ามันไปจบที่ underwater สองเนี่ยพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งไปเข้าอันนี้เลย เพราะว่าอันนี้เรามองไม่ทัน เมื่อคลิกธงเขียวฉากก็จะเป็น underwater สอง อันเดียว แล้วอันนี้ล่ะ ให้รอหนึ่งวิมาแทรกไว้ ให้เอา wait หนึ่ง second มาแทรกไว้ ลองมาแทรกไว้ตรงกลาง กด อ่ะ เป็นอันที่หนึ่งก่อน อ่ะหนึ่งวิ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นอันที่สอง เป็นอันที่หนึ่งก่อน เปลี่ยนเป็นอันที่สอง อันนี้ก็คือเมื่อคลิกธงเขียวแล้วจะมีการแสดงฉาก underwater หนึ่ง เป็นเวลาหนึ่งวิ แล้วเปลี่ยนเป็นฉาก underwater สอง อ่ะ ต่อมา แล้วถ้าใส่ forever มาครอบไว้ ครอบ switch backdrop to underwater หนึ่ง ครอบ wait ไว้ ครอบ switch backdrop to underwater สอง ครอบไว้เลย ครอบสามคำสั่งนี้ จะเป็นยังไง forever ก็คือคำสั่งวนซ้ำไม่สิ้นสุด กดไป ก็จะกระพริบมาเปลี่ยนฉาก หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองอย่างนี้เรื่อยแต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่อันที่หนึ่ง เพราะว่ามันมีคำว่าให้รอหนึ่งวินาทีอยู่ใต้อันที่หนึ่งเราก็เลยได้เห็นอันที่หนึ่งนานกว่าอ่ะผมกดให้มันหยุดก่อนคำสั่งนี้ผลลัพธ์ได้คือเมื่อคลิกธงเขียวแล้วจะมีการแสดงฉาก underwater หนึ่งเพียงฉากเดียว จริงๆมันไม่ใช่ underwater หนึ่งฉากเดียว แต่ underwater สองเนี่ยเรา มันเห็นแวบเดียวเรามองไม่ทัน เรามาสคริปต์นี้เราเอา wait หนึ่ง second มาใส่ใต้ underwater สอง ใส่ใต้ switch backdrop to underwater สอง ก็คือให้ backdrop หนึ่งขึ้นมาแล้ว แล้วก็ให้รอหนึ่งวิ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น backdrop underwater สอง แล้วก็ให้รออีกหนึ่งวิ แล้วก็ค่อยวนคำสั่งกลับขึ้นไปเริ่มใหม่ ลงมา แล้วก็วนขึ้นไปเริ่มใหม่อยู่อย่างนี้ อ่ะ ลองดู เอาคำสั่งรอมาใส่ เป็นยังไง ทีนี้หนึ่งวิก็จะเปลี่ยนหนึ่งฉากวนไปเรื่อยๆ มีทั้งหมดสองฉากก็จะเปลี่ยนวนอยู่แค่สองฉากทุกหนึ่งวิ หยุดก่อน ต่อมาผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเมื่อคลิกธงเขียว underwater หนึ่ง สลับฉากกับ underwater สอง โดยแบ่งกันฉากละหนึ่งวินาที สคริปต์ก็คือ อ่ะ ถ้าต้องการได้ผลลัพธ์เช่นเดียวกับข้อ เก้าจุดสี่ เราจะเขียนสคริปต์อย่างแรก ที่เราใช้ ง่ายๆ ไม่ต้องมาเลือก underwater สอง underwater หนึ่งเนี่ย ง่ายๆเลยอ่ะเอานี้ออกไปทิ้งไปดิ อันแรกเราใช้ยังไง เราใช้ next backdrop ถ้ามัน next เนี่ยเรากดทีนึงมันก็เปลี่ยนทีนึงใช่ไหม เพราะว่ามันมีแค่สอง backdrop แต่ถ้ามันมีเป็นสิบมันก็จะวนไปเรื่อยๆแล้วเราก็ทำครอบมัน forever เราก็สั่งให้มันรอ เวลามันเปลี่ยนหนึ่งทีเปลี่ยนแล้วก็ให้รอหนึ่งวิแล้วค่อยวนไปเปลี่ยนใหม่รอหนึ่งวิวนไปเปลี่ยนใหม่รอหนึ่งวิ อ่ะมันก็จะได้ ผลลัพธ์เหมือนกัน โค้ดสั้นไปสอง สอง สองบล็อกคำสั่ง เห็นไหมได้ผลเหมือนกันเลย มาดูคำถามหลังทำกิจกรรม ข้อหนึ่งถามว่าคำสั่งที่อยู่ต่อจากบล็อกคำสั่ง when stage click จะทำงานเมื่ออ่าเมื่อกี้ครูบอกไปแล้ว when stage click คือ คืออะไร เขียนได้ไหมเนี่ย เมื่อ อ่า when คือเมื่อ state คือ v t คลิกคือก็ก็คลิก ก็คลิกเมาส์เนาะ หมายถึงเมื่อคลิกที่เวที ก็จะให้ทำงาน ถูกปะ เมื่อคลิกที่เวที สคริปต์ก็จะเริ่มทำงาน ข้อสองก็ถามว่า บล็อกคำสั่ง wait ใช้สำหรับ wait คืออะไร wait ก็คือรอ ใช้สำหรับ หยุดรอเวลา อันที่สามบล็อกคำสั่ง forever forever ก็คือ อันนี้คือความหมายของบล็อกคำสั่งนะวนซ้ำ ไม่ สิ้น สุด ก็คือให้มันทำงานตลอดห้ามหยุด ห้ามหยุดโปรแกรม ใช้สำหรับ วนซ้ำไม่รู้จบ สรุป การเขียนสคริปต์ให้กับเวทีเปลี่ยนฉากหลังสลับไปมา อาจจะใช้บล็อกคำสั่ง next backdrop ก็ได้ หรือจะใช้ switch backdrop to ก็ได้ แต่ switch backdrop to เนี่ย เราจะต้องเลือกด้วยว่าเราจะสวิตช์ไปฉากหลังอันไหน เนาะ โอเค ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์ที่บ้านโหลดโปรแกรมมาทำตามครูด้วย อาจจะดัดแปลง เล่นก็ได้ อาจจะลองอาจจะเพิ่มฉากก็ได้ เพิ่มไปเลย เพิ่มได้หมด อย่างเงี้ยเราดูสิ เปลี่ยนครบไหม เปลี่ยน เปลี่ยน นะดัดแปลงเล่นเองได้ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนเป็น ไม่เอาหนึ่งวินานไป ศูนย์จุดห้า วิ ศูนย์จุดห้า วิคืออะไร คือครึ่งวิ เร็วขึ้น วิธีติดตั้งครูทำคลิปไว้ให้แล้วนะ คลิปติดตั้งโปรแกรม Scratch เพื่อมาใช้เรียน ติดตั้งไม่ยาก โอเค เจอกันอาทิตย์หน้า